สวัสดีครับทุกคน ดูเหมือนว่าทุกคนจะเห็นผมเป็นเล่นแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าผมอะ เล่นเกม Doors 2อยู่นะครับ
Fan-made
Fanmade ไม่ใช่ fanmade ของใครหรอกของผมเอง แล้วที่ทุกคนเห็นอยู่ในนี้คือลิฟต์ จากที่เราตกจากเกม Doors 1มา นี่คือไฟ ส่วนอันนี้หินทับไปทำให้เราไม่สามารถใช้งานลิฟต์นี้ได้ เราก็เลยต้องเดินหน้าต่อ และนี่คือ <laughs> เลือดเราหรือเปล่าเนี่ย ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะว่าใช่เลือดเราหรือเปล่า เนี่ย นี่คือด่าน101นะ แล้วป๊าป๊ากำลังจะเข้าใช่ไหม ทุกคน แล้วนี่ก็คือพ่อผมป๊าป๊าเราตกมาจากลิฟต์เราไม่สามารถใช้งานตรงนี้ได้แล้วอ่ะ
อืม
แง่ไหม เนี่ยหินมันทับหมดแล้วเราต้องเดินหน้าต่อไปกัน ไปเร็ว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  เร็วสิ ไปกัน ป๊าป๊าดูลิฟต์เหรอ
ปะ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  เหมือนกับว่า เมาส์มันเคลื่อนไหวเร็วมากเลยนะ
เหรอ เหมือนมันลื่นเหรอ
ใช่
ต้องดูซิป๊าป๊าต้องเป่า
ต้องปรับแอปโอเคโอ้ยมันเร็วมากเลยช้าลง
ได้ยัง
ยังตาลายอยู่เลยแป๊บหนึ่งนะ โอเคดีขึ้นละ
ไปกัน นี่คือประตู เปิดกันเลย หุยหุย เมื่อกี้ป๊าป๊าเข้ามากอกชุดเลย บั๊กทุกคนบั๊ก รู้ไหมว่ามันจะมีบั๊กอีกบั๊กหนึ่งไม่เชื่อใช่ไหม มันจะมีอีกบั๊กหนึ่งตรงนู้น ถ้าเกิดอยากดูก็นั่งตรง นี่ไงบั๊กประตู เฮ้ย นี่ไงทุกคนทุกคนทุกคน บ้าถือ pick up pick up ป๊าป๊า pick up สิ
ไม่มี
ไม่มีแล้วเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรเราเดินอ้าวมี
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว ได้แล้ว
ไปกันเอาวันโนเซเดลอยู่เด้ ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ เร็วไหมชุนอะ โคตรเดินนะเจ้า
ค่อยๆเดินได้ไหมป๊า เร็วไปมองไม่เห็น
โอเคเราป้าถึงยัง ป๊า ระหว่างนี้ชูเปิดประตูรอ อุ้ย ประตูเปิดแล้ว อุ้ย ประตูกำลังจะปิดนะฟรีกำลังมาด้วย
กำลังวิ่งมาแล้วครับ
เดี๋ยวป๊า เร็วๆดูอ๋อป๊าป๊าเดินเหรอ เดินเหรอ มาทันที ประตูปิดแล้วนะ ด่าน50พอดี
อ๋อปิดแบบมีโค้ดให้ด้วยเหรอ
ใช่เหรอปะนี่ไงด่าน50มันจะมีโค้ดด้วยนะ ที่เราต้องหาแบบป้าจำได้ใช่ไหม
แล้ว figure ไปไหนเนี่ย
figure มันจะอยู่ตรงนึงป๊าจำได้ไหม มันเคยอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบว้าว figure มันตามชุนยัง
ไม่เห็นเลย
เอือกชุนโดน figure ฆ่าตาย ป๊าป๊าชุนโดน figure ฆ่าตาย
อ้าวแล้ว figure มันกระโดดหาคุณไหมเนี่ย
มันฆ่าชุนเมื่อกี้ไงป๊าป๊าเห็นไหม ป๊าป๊าเห็นไหมเมื่อกี้
โอ้ยตายด้วย
แล้ว figure มันกินเหรอ
โดนกินเลยเริ่มใหม่
<laughs> เริ่มใหม่เลยนะ เข้าใจไหม
อืม
ตลกไหม ป๊าป๊าคิดว่าเกม Doors มันโคตรโหดใช่ไหม
ใช่
ต้องเริ่มใหม่หมดเลยถ้าเกิดอยากเริ่มอีกครั้ง
แล้วนี่มีร่องนี้ด้วยเหรอตกร่องแล้วไปไหนเนี่ย
ใช่ไหม ฮะ อะไรนะ
ตกร่องนี้ไปไหนเนี่ยตกร่องเนี่ย
ตกล่องนี้จะเจอม็อบ figure ด้านล่าง
เอาเหรอ
ใช่
ฉันทาปูนแห้งไม่สนิทเหรอมันก็เลยมีร่อง
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันหยดเฮ้ย เอาป๊าป๊าแป๊บนึงรอด้วย เฮ้ย ฉันมาแล้ววันเดอร์ซิวิเดอร์เดอร์ฉันกระโดดมาด้วย
โอ้ยโอ้ย
ป๊าไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
เร็วมาก
อ่าโดนไฟได้ไหม
ได้สิป๊าป๊าดูนะป๊าป๊าดูฉันอยู่กองเพลิงนี่คือชุน
โอ้ย
เดี๋ยวดูจะได้จะบอกว่า
ไม่อยู่ไหน
250มันอยู่ด้านบนนะไส้เหรอป๊า2501
อะไรนะ
2501ป๊าป๊า
ยัง
2 0
โอ้โห
เกือบแล้ว นี่เปิดประตู ป๊าป๊าซื้อของที่เจ๊กระป๋องเหรอ
มันฉันหยิบได้ไหม
แต่ฉันหยิบได้แค่ตรงนี้นะป๊าป๊า
อ๋อเหรอ
เนี่ยฉันต้องเคลื่อนย้ายนี้ก่อน เนี่ยอันเนี้ยฉันมีอะไรก็ไม่รู้บังเอาไว้
เอ๊ะ ไม่ได้
ป๊าป๊ากด E แบบได้เดี๋ยวป๊าป๊าต้องถือของสอบที่เอ้ยนั่นไง ไม้กางเขน
อ๋อมันเป็นไม้กางเขนนี่ไง
แบบเท่ไหม
โอ้โห crucifix สีเหลืองเลย
ทอง
โอ้โหสีทองเลย
เฮ้ยโคตรเท่เหรอ
แล้วบอกเอาไปจัดการ figure ได้ไหม
ไม่ได้
เอาเหรอ
ประตูมันปิดแล้วอ่ะ
เอาเหรอ ไม่ใช่
นี่ไงพี่ก็ทองนี่คือเอลกาปิโตฉันกำลังนั่งอยู่ จัดการไหม เดี๋ยวเอ้ยฉันสามารถนั่งเก้าอี้ได้ด้วย นั่นไงไฟฉายเขียว Pick up pick up ชุนได้มาแล้วนี่
เอาเหรอไปใน creation ไหน
เนี่ยป๊าป๊าหันมาด้านหลัง นี่ สวยไหม
มีไหมอะขอมาขอมาบ้างสิ
เอาเหรอ
อืม
ไม่มีแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่มันต้องเริ่มเกมใหม่อ่ะ
เอาเหรอต้องเอาเครื่องเกมใหม่เหรอ
ใช่
ไม่เอาแล้วไปเอาด่านหน้าก็ได้
แต่ว่าจริงๆล่ะไฟที่ด่านเจฟสามารถเปิดปิดได้ด้วย
เอาเหรอ
ใช่
ไหนไม่เปิดปิดดูสิ
ป๊าป๊าตามไปเร็วๆ มันจะมีไฟบานหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยฉันเจอสักอย่าง เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ มันจะมีไฟบานหนึ่งอ่ะ ที่ชุนอ่ะลบออกไปแล้วแหละ ใช่มันคือไฟเปิดปิดได้ เปิดปิดเหรอ
อืม
เนี่ยเคยมีนะ อันเนี้ย ไม่มีแล้ว แต่ว่าชุนน่ะนั่งเก้าอี้นี้ได้ป๊าลองนั่งเก้าอี้นี้ <laughs> เนี่ยเลย เหรอ ป๊าหัน เถือนี้ด้วย
นี่ด้วยเหรอ
เอ้ย
นี่เหรอเดี๋ยว
มีตู้
เดี๋ยว
นี่อย่ามาขอดูนะป๊าป๊าลองดูนะ นี่ อะไรนะ ใช่ ที่ว่าจิได้ เฮ้ยได้ด้วยแป๊บนึงนะฉันขอ แค่จะลองดูได้ไหม ได้หรือเปล่า ขอลองดูนิด ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าฉันแบบนี้ล่ะ นะ เอาทำไมมันเร็วจังเลยเหรอ เย้ นี่ไง เดี๋ยวตาฉันบ้าง มีท่าด้วยเหรอป๊าป๊าท่าตบมือ มีไหมท่าตบมืออ่ะ แต่ฉันมี ใช่ ใช่ใช่ ว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่ท่า ป๊าป๊าเสีย Robux มาหรือเปล่า
เฮ้ยนี่คืออะไร
เดี๋ยวป๊าดูนะ
โอ้
ไปด่าน100
เสียตังค์อีก จะไปแค่นี้ต้องเสียตังค์ Robux ด้วย
ไปกันใช่ไหม ไป อันนี้คือทางที่คนอ่ะเขาขุดเหมืองกันมา
อืม
เขาว่าขุดเหมือง
เฮ้ยมาถึงสุดท้ายแล้ว
yes แล้วเราจะมากระทืบ
เฮ้ยนี่คือรถเอ็นคืออะไรครับเนี่ย
รถเอ็นน่ะฉันจะลองกระทืบดูบ้างเฮ้ยสีไม่มีต่อ
อ้าว กระทืบทำไมครับเนี่ย
ก็มันไม่ให้เราไปเจอ
อ้าวนี่คือจบเกมแล้วเหรอ
ใช่
เอ้า จบเกมแล้วเราทำไงต่อเนี่ย
ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้โหนี่บอกว่าของกระทืบเลยอะไรเนี่ยอุตส่าห์มาตั้งนานแล้วจะออกไปยังไงเนี่ย
อะไร แต่ว่าเอ้ยประตูบานนี้
มีประตูบานนี้ด้วยเหรอ
ฉันอยากรู้ บานนี้อ่ะเนี่ย เฮ้ยฉันทะลุประตูบานนี้ได้
เอ้าเออเข้ามาได้ด้วยนี่จ๋า
เฮ้ยเอาเหรอ แล้วนี่ล่ะ เฮ้ยฉันเห็นอีกห้องหนึ่งในนี้ฉันมองอีกมุมหนึ่งฉันจะเห็นแบบไปเห็นยัง
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมีหน้าคิดคาร์ดอยู่
มี warning high voltage อ๋อ แล้วเราทำยังไง
เขาบอก เอาเราออกจากประตูนี้ไม่ได้
ใช้ crucifix ได้ไหมไม่ได้
crucifix เอาไว้ตกแต่งหรือมั้ง
อืม
แต่ไปดูนะฉันจะกระโดดจากหน้าต่าง
แล้วแก้ไฟได้ไหม
แก้ไฟก็ไม่ได้
Elevator elevator ไม่ได้
หรือว่า
ออกจากประตูก็ไม่ได้
อย่างนั้นไม่มีอะไรทำใช่ไหม
โอเคจบเกมแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก
ใช่กด
Subscribe แล้วก็ลองเข้ามาเล่นเกมของอาชินได้หมดที่บอกเลยว่าเล่นเกมของอาชินได้นะ
เล่นเกมของฉันได้แต่ว่า
ไอ้ number 18 ชื่อว่า
ใน number 18แต่ผมจะไปดูอีกเกมหนึ่งให้ดูก่อนนะ อีกเกมหนึ่งเกมนี้เลย choon000's place number 16ใช่ไหมป๊าป๊า
ครับ
เราเคยรีวิวไปยังผมก็ไม่รู้
ยังยังยัง
ยังเลยนะเราจะมารีวิววันนี้ แล้วนี่คือผมสร้างเนี่ยนะ อันนี้คือจอยเซิร์ฟนะ รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนเราอยู่ใน room ภาค2เลย นี่เราก็จะมี barrier เมื่อเราอยู่ใช่ไหมมันจะมี elevator ตรงนี้กดได้ แต่ว่าไม่มีอะไรแหวโอเค จังหวะนี้ก็ถือไฟฉายนะ เปิดไฟได้ด้วย
ป๊าป๊า
แล้วป๊าป๊า reset ป๊าป๊า reset reset ได้ไหม
reset เหรอ
ใช่ ตายเลย
เออ โอเค
อันนี้ <laughs> เมื่อกี้ป๊าป๊าเห็น figure ไหม เห็นไหม
เห็นแวบ
มันคือมอฟ figure ไปกันต่อ เฮ้ยผลไม้ปีศาจ ผลก มุกด้านบน
อ๋อเหรอ
ใช่เก็บได้ด้วย
นะ แล้วกินได้ไหม
ไม่ได้ แต่ฉันจะเก็บผลไม้ปีศาจที่มันเก็บได้ด้วยนะ ใช่ มันจะมีผลไม้ซ่อนอยู่ในนี้อ่ะ ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะฉันเจออีกผลนึง อันนี้กินได้
นี่ผลอะไรครับเนี่ย
ป๊าป๊าอันนี้คือผลอะไร มีชื่อไหม มีชื่อไหมผลที่ป๊าป๊าถืออะสีฟ้า
มันผลอะไรวะผมว่ามี
มีชื่อไหม ผลป๊าป๊าป๊าจะเห็นคำว่า Fire Blue ป๊าป๊า
ไฟเยอร์บลูเหรอ
ป๊าป๊าต้องถืออันสุดท้ายสิอันที่สี่ป๊าป๊าต้อง
Blue Flame Working นี่เหรอ
ใช่ป๊าป๊าต้องถือสิ
อันที่ศูนย์ปึ๊บ กดแล้วไม่มาไม่ขึ้น
ป๊าป๊าต้องเอานิ้วไปจิ้ม
จิ้มแล้วไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น โอเค เหรอ
อ้าว มืดเลยอันนี้คืออะไรเนี่ย
ไหน ไหนขอดูสิป๊าป๊า นี่เหรอ
คืออะไรเนี่ย
อ๋อ เหมือนป๊าป๊าใช้ผล เอ้ยป๊าป๊ากดทางผลไม้ปีศาจ
เอาเหรอ
ใช่
นี่เหรอ
ใช่
โอ้โหขอใช้พลังผลไม้ปีศาจได้นะขึ้นมาดูสิ
แต่ป๊าป๊ากินผลเดิมไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราก็พ่นนะ
เฮ้ยคุณที่
เท่ไหมเท่ไหม
ไม่ แต่ฉันไม่เห็น
จ้า อาจจะมืดมืด มืดไป
ไหน
มืดซะนี่ นี่
ไม่เห็นมืดเลย ป๊าป๊ามืดไหม ไปกันต่อ
อ๋อถ้าอย่างนี้ป๊าป๊าก็ใช้ตัวอื่นก็ได้ดิผลไม้ตัวอื่น
โคตรเท่เลย อย่างนั้นฉันขอไปเก็บผลที่ด่านซีกแล้วกันนะ โอเค มันมีอยู่นะ แล้วผลมันมีอยู่ที่ด่านซีก นั่นคือผลแสง มันคือผลแสงที่อยู่หน้านั้น
อืม
นี่ไงใกล้ถึงซีกแล้ว แต่ชุนอยากใช่ไหม ป๊าป๊า ป๊าป๊าอันนี้ใกล้ถึงซีกแล้วนะ
ครับ
อันนี้จะ
ลองป๊าไป
เฮ้ย
เอาไม้กางเขนไปจัดการได้ไหม
ไม่ได้ซีกมันยืนเฉย มันโดนคนจัดการไปแล้ว นี่ใกล้ถึงซีกแล้วป๊าป๊า
ป๊าป๊าขอใช้พลังของปีศาจจัดการมันหน่อย
ป๊าป๊า แต่ว่าตรงนั้นอาจจะมีผลแสงด้วยนะป๊าป๊า
นี่สีจอมซ่าขึ้นมาดูนะ นี่อ้าวไม่โดนโดนตัวเอง
เหรอ
พ่นไม่ได้เหรอเนี่ย
ป๊าป๊าแต่มีผลแสง
ไหนผลแสงเหรอ
นี่ไง ป๊าป๊าอยากกินใช่ไหม
อ๋อไม่เอามันประหลาดประหลาดเนี่ยผลแสงทำไมเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนี่ย
มันคือ ผลแสง
เอาเหรอไหนดูสิ แล้วป๊าป๊าก็เต็มแล้วอ่ะจะทำยังไงเนี่ย
ป๊าป๊าผลแสง
อ้าวมืดเลย
ผลแสงอันนี้อ่ะคือป๊าป๊ากินป๊าป๊าอยากกินไหม
เอาเหรอ ผลแสงอันไหนเนี่ย
ผลนี้ถ้าเกิดป๊าป๊ากินผลซ้ำอ่ะป๊าป๊าตายทันที
เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นชุนเป็นผู้ใช้ผลไม้ปีศาจต่อไป
โอเคแล้วไอ้สีเหลืองล็อบบี้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว เริ่มเยอะเร็วมากป๊าป๊าหนึบหนับหมดเลย ป๊าเร็วไหมเร็วไหมป๊าป๊า
เฮ้ยเร็วขึ้นด้วยทำไมป๊าป๊าก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยอ่ะ
โคตรเจ๋งเลยไหม เร็วมากเกิน
มันเร็วเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเราไปโดนสีเหลืองนั้นแต่ว่าจะไม่เร็วไม่หยุดเลย เร็วไม่หยุดเลยป๊าป๊า
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่ระหว่างนี้ฉันขอเอาไปหาโอ้โห ด่าน50มีถูกล็อกด้วยป๊าป๊า
อ้าว
ด่าน50ถูกล็อก
ทำไมอะครับ
เฮ้ยทำไมฉันตัวแดงอ่ะ
นี่กุญแจ
เฮ้ยแต่มาดูเมื่อกี้ฉันตัวแดง ไม่เชื่อเขาลองมาดู
ตัวแดงไง
อย่ามาดูนะเมื่อกี้อ่ะถ้าเนี่ย ฉันวิ่งเป็นไฟเลย
เอ้า
ฉันตาย
อ้าวทำไมล่ะ
เอาป๊าเห็น figure ไหม
ไม่เห็นนะครับ
เดี๋ยวว่าลองวิ่งไปหา figure ดูสิ
อ๋อ figure อยู่นั่นนี่เอง
ป๊าป๊าลองป๊าป๊าวิ่งเร็วป๊าป๊าก็สามารถหนีได้นะ แค่ไปชนมันแล้วกลับอ่ะป๊าป๊าก็รอดอยู่ดี
อื ม
ลองดูไหม
ป๊าป๊าล่อมาตรงนี้ดีกว่า
หน้าประตูเหรอ
ใช่ล่อที่หน้าประตู
แล้วถ้าเกิดว่ามันเข้าประตูได้ด้วยนะ ป๊าป๊ากิ
อืม
เดี๋ยวให้ฉันเข้ามาตายใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ป๊าป๊ารู้แผนละ นี่
มันอยู่นิ่งหรือเปล่า หรือว่ามันตามป๊าป๊า
นี่อ้าย
ตายไหม
มันทะลุก้อนเมฆได้ด้วยเหรอ
ใช่ ตายไหมป๊าป๊า
ตายเลยนึกว่าไม่ต้องลุกก้อนเมฆ
แต่ว่าผลไม้พิเศษที่ป๊าป๊ากินไปก็จะหาย
อ้าวอดเลยนึกว่ามัน
ตาย
ป๊าป๊าก็เลยวางแผนเอาวางไปตามก้อนเมฆแต่ว่าป๊าป๊าอยู่ข้างนอกแล้วอ่ะ
เอาเหรอ มันตกลงมาเหรอ
อืม มันอยู่ข้างนอกได้ยังไงวะต้อง reset เกมเหรอ reset
ป๊าป๊าต้องเข้าเกมใหม่เหรอ
ใช่ครับ
ถึงจะได้ผลกลับมาใช่ไหม
ไม่ได้กลับมาด้วย
ป๊าป๊ารู้ไหมถ้าเกิดป๊าป๊าเข้าเกมใหม่อ่ะป๊าป๊าจะได้ผลกลับมา
เอ้าเหรอ
ใช่ แต่ว่าเกมของชุนน่ะอันน่ะ ป๊าป๊าเข้าใหม่
เข้าใหม่แล้วนะ
เดี๋ยวป๊ารอด้วย ได้ไหม
ได้แล้วครับรอครับ
รออยู่ ชุนมาแล้ว แต่ป๊าป๊าไม่รอเลย
ป๊าป๊ากำลังไปเดินหยิบ ปีศาจ แล้วจะอยู่ไหนเมื่อกี้ยังไม่ช่วย
ด้านหลัง
อ๋อโอเค
แต่ชุดไหนป๊าป๊าได้ผลพลังผลไม้ปีศาจอะอยู่ตรงกล่องนู้น
เอาเหรอ
ไหนดูดิเฮ้ยทำไมมันหายอะ
นั่นสิ
อ๋ออันเดียวนี่มันโลกเดียวกันนี่หว่า มันอันเดียวกันป๊าป๊า
อันเดียวกันไหน
เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันอันเดียวกันเลย ฉันต้องเข้าใหม่เลยป๊าป๊า
เข้าใหม่ทำไมครับ
จะได้พลังผลไม้ปีศาจขึ้นมาล่ะ
เอาเหรอ
แต่ว่ามันต้องเข้าคนละเกมกันน่ะเพราะว่าป๊าป๊า เปิดประตูไปแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วเมื่อป๊าป๊าน่ะอันนั้นป๊าป๊าต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่เลย
อ๋อโอเคเข้าใหม่ไปไม่ต้องเข้าหรอกเข้ามาเลย
ไม่ป๊าป๊าจะอดพลังผลไม้ปีศาจไปทั้งหมด
ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดินเดินไปเดี๋ยวก็จบเกมไปนี่ไปเจอ figure ก็ผ่าน figure ไปก็ได้นี่
figure ไปก็จบแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่จบนะ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าแค่ตายเขา figure ก็จบแล้ว
เอาเหรอไม่มีทางไปต่อ
นี่แต่ว่ารหัสอะป๊าป๊าเห็นไหม
รหัสคืออะไรครับ
รหัสคือ เดาเองสิ ไม่นั้นเดี๋ยวป๊าป๊าไปก่อน ชุนจะให้ป๊าป๊าเดา
แล้วไอ้ตัวดำๆข้างหลังนี่มันคืออะไรฟิกซีกเหรอ
ไหน ไหนไหนแล้วมีลูกตาไหม
ใช่
ไหน
เนี่ย
ใช่แล้ว
seeks เป็นแบบรูปเลยเหรอ
เป็นรู คือรูปอะที่เขาแต่งตัวเป็นสีเหมือนเขาจะพยายามบอกเราว่า
บอกว่า
ไปด้านล่างได้เลย
อื
ไม่มีชั้นไล่หรอกปรากฏว่าไม่มีจริงใช่ไหม
ม ใช่
ปรากฏว่าลิงไล่ <coughs> ใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่
ดูดิ ผลแสงก็หายใช่ไหมป๊าป๊า
เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรวิ่งวิ่งแถวนี้
มันคือเสียงสมุดใช่ไหม
ใช่
ป๊าป๊าจะเปิดไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เสียดายไหม
ไม่เป็นไร
ป๊าป๊าต้องทายรหัสต่อไปใช่ไหม
ใช่
รหัสอะป๊าป๊าจะเลือกชุนจะมีให้เลือกนะป๊าป๊าระหว่าง0000กับ2525เลือกอันไหน
2525
แป๊บนึงนะต้องรอให้ชุนมาชุนถึงจะเขียนให้
เอาเหรอ
ใช่ไม่นั้นเดี๋ยวป๊าป๊าตายแล้วเลยเมย
งั้นตามมานะตามมานะ
ตามมาแล้วกำลังมา โอ้ย มาแล้วป๊าป๊า ป๊าป๊าไฟนี้สามารถเปิดปิดได้ เห็นยัง
ไหน
เนี่ยป๊าป๊าลองกด E เนี่ย
อืม
ป๊าป๊ารหัสเลยนะ
อ่า
รหัสคือ2525หรือเปล่าเอ้ยผิดอัน
แล้ว figure ไปไหน
แป๊บนึงนะ2525 Enter แป๊บนึงนะ
มากดใหม่
โอเค2525 Enter หรือว่าเป็น000 0ป๊าป๊ามันเกิดเกินฉันเผลอกด Enter สิ ไม่ได้เหรอ ว่ามันต้องหารหัสอะไรกันเนี่ย แป๊บนึงนะ ชุนรู้สึกว่าชุนสามารถมุดตอนนี้ได้
คือไม่ได้แปะไว้เหรอว่ามันเลขอะไร
รหัสฉันน่ะเคยมีเอาไว้นะ จำได้หรือว่าป๊าป๊าลองให้ชุนกดคนเดียว2แล้ว enter
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่า
เดี๋ยวว่ากดใหม่นะ
โอเค ไม่ได้ก็0000 figure
ไม่ได้
เหรอ ขอไปล่อ figure มาหาป๊าหน่อยได้ไหม
ว่าเราจะผ่านนี้ยังไงเนี่ย
เออ ฉันก็ใส่โค้ดเอาไว้แล้วนะ แล้วทำไมมันไม่ให้อ่ะ เพราะว่าอะไรป๊าป๊า
ไม่รู้เหมือนกัน
เออป๊าป๊า ไหนป๊าป๊าบอกว่าจะทำด่านพี่โต
อะไรนะ
เอ้ยดูก่อนนะ ฉันขอใช้ หรือว่าเราจะไปเล่นการ์ตูนแคทโชว์ทุกคนด้วย เอาไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับตรงนี้ก็คือ ก็สุดท้ายนี้เนาะเดี๋ยวคุณก็มาบอกพี่เพื่อนๆหน่อยเนาะว่าตัวเลข รหัสอะไรที่จะใช้ใช่ไหมครับ